US Dollar ไม่ใช่พระเจ้าอีกต่อไป แต่ทำไมถึงยังไม่มีอะไรมาเป็นโนหนึ่งแทน US Dollar เหตุผลง่ายๆ 2 ข้อ ข้อแรกคือคู่แข่ง บางคนบอกว่าเงินบริกส์จะมาล้มดอลลาร์ได้ แต่ประเทศบริกทุกวันนี้คุยกันมาเป็น 10 ปีก็ยังไม่รู้เรื่องเลย หรือเงินหยวน ตอนนี้เศรษฐกิจจีนใหญ่อันดับ 2 ของโลก แต่ทำไมเงินหยวนถูกประเทศต่างๆ เชื่อมั่นและสำรองไว้ในคลังแค่ 2%เองล่ะ เทียบกับยูโรยังมีโอกาสล้มดอลลาร์ได้มากกว่า แต่ช่วงหลังจะเห็นว่าเศรษฐกิจยุโรปก็สะดุดขาตัวเองอยู่บ่อยๆ และ 2 ที่สำคัญกว่าคือถึงแม้ 50 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐจะขาดดุลการค้าทั่วโลกหนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกปี รัฐบาลอ่อนแอใช่ แต่เงินพวกนั้นกลายไปเป็นเงินอุดหนุนให้บริษัทในอเมริกันพัฒนาอะไรได้ก่อนใคร หรือไปให้ทุนไปดูดสมองคนเก่งๆ จากรอบโลกให้มารวมตัวกันใน USA ช่วยกันทำให้เกิดบริษัทยักษ์ใหญ่เช่น Nvidia Microsoft Apple แล้วก็ออกไปโกยเงินจากคนทั่วโลกแทน เพราะงั้นถึงรัฐบาลจะอ่อนแอลงหรือ US Dollar อ่อนค่า ตราบใดที่คนทั่วโลกยังคงพึ่งพาธุรกิจอเมริกัน ยังมีความต้องการใช้เงินดอลลาร์ทั่วโลก ตราบที่นักลงทุนยังต้องขนเงินมาลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกา และเรายังไม่มีเงินอะไรที่คนทั้งโลกพร้อมใจกันเชื่อมั่นแทน คนทั้งโลกก็จะยังใช้ USD เป็นสกุลเงินหลักต่อไป จนกว่า เออ นั่นดิ จนกว่าจะถึงเมื่อไหร่อ่ะ มีใครพอจะรู้บ้างไหม